มาครับผมลุยกันต่อสำหรับในเกมที่2นะสำหรับการเจอกันระหว่างสำนักหมีกับแคซี่จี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  เอาแล้วตอนนี้รู้สึกว่าตีเบอร์11มันยิงใครอยู่วะเนี่ยเอาลาก่อนลาก่อนจับทางด้านของอักยิงใครไม่รู้ครับผมทำไมผมมองไม่เห็นวะและเรียบร้อยทางด้านของชายสี่นะครับผมเก็บสำนักหมีไปได้ฮะตอนนี้ เอาแล้วว่ะเกมนี้มันน่าตื่นเต้นกันแล้วผมทางด้านของชายสี่ชายสี่คือตี้เบอร์11ของเรานี่เองนะชายสี่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นนักแข่งเหมือนกันแล้วจังหวะนี้จาก M60 ยิงกดไปครับผมไม่เป็นนะไม่เป็นบั๊กนะครับผมแต่รู้สึกว่าจะหลุด scope ออกไปได้ครับเมื่อกี้ยังวิ่งไล่ตามกันอยู่นะครับผมไล่กันไปครับไล่กันไปตีเบอร์11บอกเลยเอาแล้วเรียบร้อยชายสี่ชายสี่รู้สึกว่าจะยิงโดนสวนหัวกลับมาครับตอนนี้น็อกดาวน์ไปฮะแล้วอยู่ไกลจากเพื่อนด้วยครับไม่แน่ใจว่าเพื่อนจะมาช่วยทันหรือเปล่าเนี่ยครับผมและเรียบร้อยชายสี่เก็บมาได้1ตัวครับผมโดย M60 นะฮะทางหน้าของลาก่อนตอนนี้กำลังโค้งไปอยู่นะครับผมทางหน้าของท็อปสกายฮะท็อปสกายวิ่งมาพยายามที่จะเติมเพื่อนเหมือนกันอยากจะช่วยเพื่อนนะครับผมแต่รู้สึกว่าไกลเหลือเกินนะและเรียบร้อย PC ตอนนี้เก็บได้เหมือนกันนะครับผมช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้ลาก่อนมาดึงเพื่อนและเรียบร้อยครับผมไม่เสียไปหมีสดนะครับผมเมื่อกี้หมีสดจี้นะครับผมสามารถเก็บไปได้1คนเหมือนกันตีเบอร์2ตอนนี้เสียตาปอนไปกับซินเวอร์นะครับผมเหลือทางด้านของหมีหลอนกับซันโซนะโอ้ยหมีหลอนกับซันโซรู้สึกว่าเรียบร้อยหมีหลอนเจอได้ของ CG ยิงเปิดมาเรียบร้อยไปลาก่อนนะครับผมสามารถเก็บหมีหลอนออกไปได้ฮะตอนนี้ตีเบอร์2เหลือแค่ซันโซคนเดียวแล้วเนี่ยครับผมตีเบอร์1ครับอย่างตีสตรีมเมอร์นะครับผมนำทีมมาจากเฮียนูโอโจนะครับผมแล้วก็มีทางด้านของยิ้มชาแนลนะครับผมกับดีเอ็นแคทเหมือนเดิมเนี่ยตอนนี้ตีเบอร์3ครับผมเบอร์3ตอนนี้เหลือแค่จีนิซิสเนี่ยครับผมเสียทางด้านของบีเอ็มไทยหลืมแล้วก็โมกุชิไปแล้วครับผมตีเบอร์4แตกทั้งตีฮะทางด้านของสำนักหมีครับยังไงยังไง คาซิโอครับผมไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อเขาถูกหรือเปล่าถ้าผิดก็ขออภัยด้วยเป็นของ CG เนี่ยครับผมได้มา2 kill ครับผมแล้วก็มีคิงได้มา1 kill ลูกเต๋าได้มา1 kill ฮะสำหรับตี้ CG เกมนี้ CG ต้องบอกว่านำทีมมาดีเหมือนกันนะครับผมตี้เบอร์6ฮะเป็นด้านของหมีเงินไอยูคาดี้กับคารินนะครับผมตีเบอร์7รู้สึกว่าจะมาไม่ครบด้วยหลุดไป1คนนะครับผมแล้วก็บังเนี่ยแตกไปแล้วนะครับเสียบังไปแต่ว่ายังเหลือแฮงแมนกับเฟิร์สอยู่นะครับผมซึ่งเฟิร์สเนี่ยผมเคยเล่นกับเขาบ่อยอยู่นะช่วงหนึ่งนะครับผมก็มีการเล่นกันบ้างก็ฝีมือดีนะครับผมอันนี้ต้องเชียร์เขาหน่อยถ้าผมเบอร์8ครับผมสำนักหมียังอยู่กันครบครับผมเบอร์9เหมือนกันนะทานอสก็เล่นดีเหมือนกันนะครับในส่วนของ CG นะครับผมกับเนมนะนะครับเล่นดีเหมือนกันเบอร์10สำนักหมีครับยังอยู่กันครบครับผมแล้วก็เบอร์11เนี่ยครับ11ตอนนี้เนี่ยอุ้ย11เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนถ้าตี้11อยู่ตรงนี้นี่ครับผมและซันโซไปไหนโอ้ซันโซออกไปแล้วครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยซันโซอยู่ในบ้านหลังเมื่อกี้นี่ครับผมซันโซอยู่ในบ้านหลังเมื่อกี้นะโอ้ต้องบอกว่าถ้าไม่ออกมาเนี่ยเจอแน่ๆครับสำหรับตี้ลาก่อนของ CG ฮะดันเข้ามาฟาร์มของนะครับผมมีถึง4 kill แล้วนะตอนนี้ CG เอาเรื่องเหมือนกันนะครับแล้วก็ตี้เบอร์12นะครับผมอย่างสดจี้ที่มี score kill ตั้งแต่ตอนต้นเกมเมื่อกี้นะครับซึ่งเราจับภาพไม่ทันแต่ว่าเรายังอ่านชื่อเขาทันอยู่นะครับมี3 kill แล้วนะครับมันมากสำหรับต้นเกมเนี่ยอ้าวตีเบอร์12ครับผมทางด้านของหมีดื้อเหรอมันชื่อว่าดื้อปะ หมีเดือดหมีเดือดนะครับทำไมทุกคนเขาใช้ภาษาไทยแบบฟอนต์ปกติมึงก็อยากแตกต่างนะอ่านยากซะด้วย หมีเดือดครับผมเก็บมาได้1คนเหมือนกันครับตอนนี้ก็สกอร์ยังนิ่งอยู่นะครับผมยังเหลือ35คนใน map นี้เนี่ยเอาหมีใจบางครับผมตอนนี้หมีใจบางเก็บไปได้1เหมือนกันนะครับตอนนี้เฮ้ยสำนักหมีเริ่มมาแล้วว่ะแต่รู้สึกว่าเหมือนเกมนี้เนี่ยสำนักหมีจะยิงกันเองเหมือนเกมแรกที่ CG ยิงกันเองเหมือนกันนะครับผมก็หวังว่านะครับผมภาวนาให้ CG เนี่ยได้แชมป์กลับมาบ้างนะครับผมไม่งั้นเนี่ยจะเป็นการเขาเรียกว่าหยามน้ำหน้ากันนะครับผม เพราะว่าประเด็นเนี่ยทุกคนจำได้ไหมว่าผมเกริ่นไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับก็คือเป็นการที่ CG เนี่ยไปยิงสำนักหมีเนี่ยครับผมเป็นการซ้ำศพเนี่ยทำให้สำนักหมีเนี่ยอ้าวแล้วจังหวะนี้หมีเดือดไปเก็บทางด้านของ CG First ได้เหมือนกันครับผมเดี๋ยวผมขอจับภาพเฟิร์สแล้วเรียบร้อยครับผมตีเบอร์7อย่างเฟิร์สกับแฮงแมนนะครับที่เหลือ2คนสุดท้ายแล้วแตกไปแล้วฮะโอ้โหเป็นทางด้านของตี12อย่างหมีเดือดกับสดจี้นะครับผมสามารถเก็บ kill ไปได้นะครับผม เย้เค ชีวิตกูมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่ฮิ มีเพลงประกอบด้วยนะครับร้องเองซะด้วย ดีมากครับผมเฮ้ยน่าจะได้เจอกันแล้วครับผมตอนนี้ผมขอจับภาพดิตี้ตอนนี้เลยทางด้านของชายสี่ครับชายสี่เปิดไปแล้วชายสี่เปิดทางด้านหมีเดือดไปแล้วหมีเดือดเรียบร้อยครับผมนอนคุยกับเพื่อนไปก่อนนะแล้ววันนี้สดจี้ครับยิงปืนยิงยาให้เพื่อนนะทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถมีเลือดกลับมาเติมทีมได้อย่างเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าตี้เบอร์12เนี่ยอยู่บนป้อมมาครบเลยนะป้อมมันครบเลยเอาแล้วตอนนี้ต้องมาดูสถานการณ์นะว่า CG เนี่ยจะเอายังไงต่อนะครับผมเพราะว่าศัตรูเนี่ย position ค่อนข้างที่จะสวยกว่านะครับผมเพราะว่าอยู่บนป้อมนั่นเองเนี่ยฮะเขาจะเลือกเล่นไหมนะต้องมาดูกันต่อไปครับผมยังไง เคเว่นเล่นไหมไม่เล่นชายสี่ยังเล็งอยู่ครับผมชายสี่ยังจับเป้าอยู่ที่บนป้อมอยู่ตอนนี้พยายามที่จะจับ scope ไปแล้วพยายามยิงหัวแล้วตอนนี้ท็อปสกายแตกไปแล้วผมท็อปสกายแตกไป เป็นหน้าของสดจี้แล้วผมสดจี้สามารถยิงท็อปสกายได้แล้วหมีเต้ยเก็บท็อปสกายออกไปจาก map นี้เอาแล้วผมตอนนี้ยังไงเหลือ3แล้วนะทางหน้าของตี้เบอร์11อย่างลาก่อนเควินเนี่ยครับผมแล้วชายสี่เนี่ยตอนนี้เว้ยแต่รู้สึกว่า CG ค่อนข้างเล้าหลือเหมือนกันนะตอนนี้แล้วนะชายสี่เหมือนจะไม่รอแล้วผมพยายามที่จะวาง ice wall กระชับพื้นที่มาแล้วตอนนี้อยู่ข้างล่างป้อมแล้วยังไงจะปาระเบิดสูตรไหมหรือวิ่งขึ้นแล้วแล้ววิ่งขึ้นเลยครับ เอาต้องบอกว่าใจร้อนเองนะตอนนี้โอ้โหบนป้อมและ down ไป2เหมือนกันนะทางด้านของเบอร์12อย่างสำนักหมีฮะตอนนี้สำนักหมี down ไป2ก็จริงนะครับผมแต่ตี้ของ CG เนี่ยค่อนข้างเสียเปรียบกว่าเพราะว่าไหนจะเสียเพื่อนไปก่อน1คนอย่างท็อปสกายแล้วนะครับผมยังจะต้องมาเสียทางด้านของชายสี่ที่รีบชาร์จมากเกินไปครับตอนนี้ต้องบอกว่าหนักใจแล้วนะครับผมสำหรับลาก่อนกับเคเวนเนี่ยครับผมที่เหลือกัน2คนสุดท้ายฮะตอนนี้อาจจะต้องหนีเอาชีวิตรอดกันก่อนนะ เสียดายนะครับผมจังหวะเมื่อกี้ต้องบอกจริงๆว่าเสียดายมากๆเนี่ยไม่น่ารีบเลยนะของชายสี่นี่ครับผมตัดสินใจพลาดนะครับผมชีวิตเปลี่ยนนะแตกไปฮะ เบอร์10ครับผมจับภาพไปที่เบอร์10กันบ้างดีกว่าสำหรับซอย4นั่นเองเนี่ยครับผมสำหรับสำนักหมีนะตี้นี้ใจบางซอย4นะครับผมได้มา4 kill นะโอ้ตอนแรกผมก็มองว่า CG น่าจะได้เปรียบแล้วนะแต่กลับมาเสียเองแบบง่ายๆอย่างนี้นะครับตีสตรีมเมอร์นะครับผมเฮียนุยังอยู่กันครบนะสำหรับตีเบอร์1ของเรานะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าสำนักหมีเหลือ1ตี้ครับ2ตี้3นะฮะแล้วก็4ตี้นี่ครับผมส่วน CG เหลือ1เฮ้ยสำนักหมีเหลือ5ครับเพราะว่าเหลือซันโซด้วย เรามาดูอย่าง CG บ้าง CG เหลือ1ครับผม2แล้วก็3ชิบหายละ3ต่อ5 3ต่อ5ตี้ครับ จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า <laughs> จะทำได้ไหม เนี่ยทำไมมันเหลือน้อยจังอะ ชิบหายแล้วนะผมบอกเลยว่า CG แพ้ครั้งนี้เนี่ยเป็นขี้ปากเลยนะ อุ้ยเป็นขี้ปากนะครับผมบอกเลยผมบอกจริงๆว่าถ้า CGG แพ้เนี่ยเป็นอะไรที่หยาบคายมากๆ เป็นอะไรที่หยาบคายมากๆนะครับผมบอกเลยห้ามแพ้เลยนะพวกมึงอย่างน้อยเนี่ยได้แชมป์แต่ไม่มี score kill มันก็ยังดีนะเว้ยแพ้ไม่ได้นะครับแพ้ไม่ได้จริงๆนะครับสู้ๆว่ะสู้ๆเป็นกำลังใจให้จริงๆนะสำหรับ CG ฮะ CG คนเก่งก็ตั้งเยอะไปไหนหมดวะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับตอนนี้ก็สถานการณ์ยังชิวๆอยู่นะครับสกอร์ก็ไม่ได้มีการเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดเนี่ยครับผมยังนิ่งเลยเอ้ามีการเปิดกันแล้วครับตอนนี้ทางด้านของตี้เฮียนูฮะ เอาแล้วทางด้านของยิมครับผมยังไงทางด้านของลูกเต๋าเก็บไปได้เหมือนกันลูกเต๋ากับคิงครับผมสามารถเก็บกันได้คนละ1 kill ฮะตอนนี้แล้วตี้เฮียนูเนี่ยก็กำลังโดนเปิดเหมือนกันครับผมต้องมาดูตี้เบอร์5ครับเมื่อกี้รู้สึกว่าจะเป็นคิงกับลูกเต๋านะครับผมสามารถเก็บกันได้คนละ1 kill ฮะโอ้ยอยู่กันใกล้เลยครับอยู่ใกล้กับตี้เฮียนุเหมือนกันนะครับผมตอนนี้เราก็หวังว่า CG จะไม่ปะทะกันเองนะครับเพราะว่าต้องบอกว่ายังไงอะหลังจากที่ผมนับแล้วเมื่อกี้นี่ครับผมทางด้านของสำนักหมีเนี่ยยังมีตี้ที่เยอะกว่า CG อยู่นะครับผมถ้าสมมติว่าเรามาตัดกันเองเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีเอานะฮะตอนนี้เนี่ยทางด้านของยิ้ม Channel เนี่ยครับผมสามารถเก็บมาได้1 kill เหมือนกันนะสำหรับตี้สตรีมเมอร์ของเราเนี่ยช่วยกันเพิ่มยากันไปก่อนนะตอนนี้อย่ายิงกันเองเลยกูขอร้องละนะฮะ ขอไปจากตรงนี้ไม่งั้นก็โทรบอกกันก่อนว่าเฮ้ยอยู่ไหนน่ะ ลองโทรถามกันก่อนไหมว่าเฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนจะได้ไม่ยิงกันเอง เอาแล้วตอนนี้ สวยสวยสวยวิ่งออกมาก่อนอย่ายิงกันเองครับอย่าตัดกันเองซันโซมึงรอดมาถึงตรงนี้ได้ยังไงครับเนี่ย ต้องบอกว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะหาทางหนีที่ไล่ได้ค่อนข้างเก่งนะครับผมสำหรับซันโซฮะเฮ้ยมันรอดมาได้ยังไงฮะตีเบอร์5ครับผมเอ้าโดนใครยิงอะหาก่อนหาก่อนตีเบอร์6ตีเบอร์6อ๋อโดนตีเบอร์6ยิงครับผมแน่นอนผมหมีเงินนะเอาแล้วตอนนี้เบอร์5กับเบอร์6ครับผมแหมรายชื่ออยู่ใกล้กันดีจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนมุมมองกันเยอะแยะ คารินแตกไป1ครับเมื่อกี้แต่ว่าเพื่อนมาดึงทันได้ฮะยังไงครับผมลูกเต๋าคิงต้มไก่ครับผมกับคาซิโอฮะ พยายามที่จะขึ้นรถออกจาก position ตรงนี้กันแล้วนะผมแต่รู้สึกว่ารถต้มไก่จะติดหรือเปล่าครับต้องโทรเรียกช่างไหมอย่างนี้ ยังไงเข้าออกเข้าออกเข้าออกพยายามรอกันอยู่ครับรอนานไม่ดีนะรอนานไม่ดีครับผมหมีเงินทางด้านของตีเบอร์6สำนักหมีสำนักหมีเห็นแล้วเรียบร้อยจังหวะนี้กำลังช่วยกันยิงกูบอกแล้วรอนานไม่ดีฮะและเรียบร้อยรถกระบะพังไปแล้วฮะ โอ้โหต้องบอกว่าจริงๆควรจะวิ่งออกไปก่อนเป็นผมนะผมทิ้งเพื่อนไปแล้ว เอาครับผมตอนนี้เป็นจังหวะได้เปรียบของทางด้านของสำนักหมีครับทางด้านของหมีเงินไอยูคาดี้ครับผมพยายามช่วยกันยิงอยู่แล้วจังหวะนี้ down ไป2ฮะลูกเต๋าแตกไปแล้วฮะตอนนี้เหลือแค่3คนพยายามที่จะออกจาก position ตรงนี้ฮะแต่รู้สึกว่าคาซิโอน่าจะลำบากเหมือนกันเพราะคาซิโอกำลังเจอกับปัญหานะครับผมว่าข้างหน้าในเซเว่นเนี่ยมีคนรออยู่แล้วฮะเอาแล้วตอนนี้จะไหวหรือเปล่า King X2 ครับกับคาซิโอเหลือแค่2คนสุดท้ายสำหรับตี้เบอร์5ครับผมส่วนตี้เบอร์1นะผมอย่างเฮียนุฮะตอนนี้พยายามที่จะเข้าวงอยู่ใครอยู่บนป้อมอย่าบอกนะว่าคือซันโซนะนั่นคือซันโซนี่กูฮาเลยนะ ซันโซหรือเปล่าครับผมและเรียบร้อยหมีเดือดสามารถเก็บไปได้1คนนะผมตอนนี้หมีเดือดเก็บคาซิโอไปได้ครับผมเหลือแค่คิงเท่านั้นเองครับสำหรับตี้เบอร์5ของ CG และเฮียนุเก็บทางด้านของซอย4สำนักหมีออกไปได้เหมือนกันครับผม trade กันไปคนละ1 kill ฮะตอนนี้กำลังมันเลยฮะก็เหลืออยู่19คนสุดท้ายครับผมสำหรับแผนที่นี้ฮะเอาแล้วเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะว่าใครอยู่บนป้อมเมื่อกี้นะครับผมซันโซหรือเปล่าฮะเอ้ยตี้นี้ยังอยู่ครับผมอ้าวหมีเดือดครับผม เอาแล้วตอนนี้ครับผมทางด้านของตี้เบอร์12ครับผมอย่างหมีเดือดกับสดจี้ฮะหมีเดือดสดจี้กำลังยิงตี้เฮียนุและเรียบร้อยยิมแชนแนลออกไปก่อนแล้วครับผมทางด้านของสดจี้สามารถยิง CG ออกไปได้1คนนะตอนนี้กำลังมันครับผมต้องบอกว่าตี้เบอร์12น่าจับตามองสำหรับแผนที่นี้นะครับผมหมีเต้ยเนี่ยยิงโค้ไปอยู่ฮะหมีเต้ยรู้สึกว่าจะเจอตี้ของโนอาเนี่ยครับผมเจอตี้ของโนอาแน่ๆครับเพราะว่าโนอาอยู่ตรงนี้ละใช่เลยครับผมโนอาจริง ๆ ด้วยฮะ โนอาปาป่าแบงครับผมยังไงช่วยกันยิงอยู่ฮะตอนนี้ อ้าวแล้วมาว่ะเคเวนครับผมเคเวนกับลาก่อนนะสำหรับ CG เบอร์11นะฮะ ยังอยู่ครับผมอุ้ยขอให้ได้แชมป์เถอะภาวนาผมตอนนี้ทำได้แค่ภาวนาจริงๆฮะทางหน้าของตีเบอร์1หมดหรือยังครับผมเหลือเฮียนุกับ DN Cat ครับผมต้องบอกว่าเฮียนุกับ DN Cat เนี่ยรับศึกหนักแน่ๆครับเพราะว่าอย่างหมีเดือดกับสดจี้เนี่ยเขาก็ไม่น่าจะยอมให้ kill ง่ายๆนะครับเพราะว่าเขามี score kill ถึง4 kill กับ5 kill กับสดจี้เนี่ยครับผมรวมกันนี่ก็4คนเนี่ยรวมกันเป็น10 kill แล้วเนี่ยครับสำหรับตีเบอร์12เนี่ยสุดจริงครับสำหรับปาร์ตี้นี้แล้วยิงกดไปแล้วผมทางด้านหมีเตอร์ฮะหมีเตอร์ยิงกดไปผมแน่ใจว่าน่าจะเป็นเฮียนุหรือเปล่าที่ down ไปเอาไม่ใช่ว่ะขอไปด้วย แล้วยังไงซันโซยังอยู่อีกเหรอเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาจริงไอ้นี่น่าไปแข่งโปรลีกมากนะมันหา position ดีมากเลยนะครับ หน้าของคิงครับผมคิง X2 เป็นคิง X2 นะครับผมที่โดนทางด้านของหมีเตอร์ยิงเมื่อกี้นะครับอุ้ยอุ้ยหมีเตอร์ยิงคมหมีเตอร์ยิงคมและใช้เป็น VSS ด้วยครับผม เอาเรียบร้อยไปแล้วหมีเงินนะครับผมหมีเงินรู้สึกว่าจะหันมาเจอพอดีครับเมื่อกี้คิง X2 แตกไปแล้วตอนนี้สำนักหมีกำลังจะเจอกันเองแล้วผมเป็นตี้ระหว่างหมีเงินนะครับผมกำลังจะเจอกันกับหมีเดือดนะ ยังไงยังไงจังหวะนี้ยังยิงกันอยู่แล้วเรียบร้อยลาก่อนสามารถเก็บทางด้านของหมีพังออกไปได้ครับผมและซันโซสามารถเก็บทางด้านของเคเวนออกไปได้เหมือนกันนะตอนนี้เหลือแค่ CG ลาก่อนแค่คนเดียวเท่านั้นเองแล้วจะรอดหรือเปล่าเลือดเหลือแค่2แล้วเรียบร้อยไปได้แล้วหมีแบงค์ครับผมสามารถเก็บลาก่อนออกไปได้นะตอนนี้เป็นการบวกกันระหว่างสำนักหมีล้วนๆแล้วครับผมเฮ้ย CG ยังอยู่2คน สู้ๆกำลังใจมาเต็ม กำลังใจมาเต็มเหลือมึงแค่2คนแล้วสำหรับตัวแทนของ CG แต่รู้สึกว่าฝั่งนู้นรู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าไปซื้อระเบิดมาจากที่ไหนครับเยอะเหลือเกินและเรียบร้อยเหลือแค่30เหลือ 30จะรอดไหมยังอยู่ครับยังอยู่แต่ว่าวงบีบแล้วไม่แน่ไม่แน่ครับผมอีกประมาณ5วิน่าจะตายกันทั้งตี้ฮะผมขอนับเลยได้ไหม5 4 3 2 1ตุ้มยังเร็วไป เอาละจังหวะนี้เราได้เฮียนุก็ดื้อเหมือนกันนะผมเฮียนุบอกว่า ตายวง CG ตายวงไปแล้วผมโอ้น่าเสียดายมากนะ CG ออกไปหมดจากแมปแล้วนะตอนนี้เป็นการบวกกันระหว่างสำนักหมีล้วนๆนะผมตอนนี้ด้านของหมีสดจี้เนี่ยหมีสดจี้กำลังจับลูกซองมาแล้วยิงขึ้นมากันทางฝั่งตรงข้ามไม่ยอมว่าผมวางไอ้วอลอย่างรวดเร็วฮะตอนนี้ทางด้านของเบอร์12เหลือ2คนนะยัง สำหรับสดจี้กับยาใจฮะแล้วสดจี้โอ้โหสดจี้ทำได้ดีมากแล้วนะครับผมแต่รู้สึกว่าทางด้านของหมีเงินจะทำได้ดีกว่านะครับผมสามารถเก็บทางด้านของสดจี้ออกไปได้เหลือยาใจแค่คนเดียวเท่านั้นเองฮะยาใจเนี่ยใช้เป็นปืนของ SVD นะครับผมแล้วปืนของเขาเนี่ยรู้สึกว่าจะยิงช้าแต่จังหวะนี้ลูกซองควงจับมา2นัดแบบคมๆครับผมยาใจสามารถเก็บทางด้านของหมีเงินออกไปได้ฮะแหมต้องบอกว่า2นัดเข้าเต็มๆกลางอกเลยนะเมื่อกี้ไม่ต้องชันสูตรนะผมตายแน่นอนนะ แล้ววิ่งมาผมเอายาใจโดดออกวงรู้สึกว่าจะโลกไปหน่อยฮะ ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ยาใจมือที่3สามารถเก็บทางด้านของคาดี้ได้ป้าป๋าแตกเหมือนกันแล้วจังหวะที่2นัดเก็บทางด้านของซันโซไปได้ยาใจยังไงยาใจจะไหวไหมละไอวอลหมดครับผมฟันอากาศไปหนึ่งนี่แล้วเป็นทางด้านของซันโซว่ะเป็นที่หนึ่ง
What the fuck was that?
ซันโซ เฮ้ย เฮียซันโซที่หนึ่ง ซันโซที่หนึ่ง ว้าวซันโซที่หนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย เฮียซันโซที่หนึ่ง เฮ้ยยังอยากเอามึงมาจากไหน มึงมาจากไหนครับมันเหลือตัวเดียวตั้งแต่โดนตี้ของลาก่อนยิงตั้งแต่ต้นเกมจำได้ไหมคือผมชมจริงคือเจ๋งจริงแล้วเมื่อกี้ยาใจต้องบอกว่ายาใจเนี่ยพยายามที่สุดแล้วนะครับยาใจต้องบอกว่าไอวอลหมดนะครับไม่งั้นไม่ฟันอากาศหรอก ไอวอลมันหมดไปนะครับไม่งั้นเนี่ยยาใจน่าจะสูสีเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า MVP ผมต้องให้ซันโซเลยเพราะว่าซันโซเนี่ยทั้งแคมป์ทั้งหลีกหนีออกจากสงครามนะครับผมแล้วสุดท้ายเนี่ยสถานการณ์บีบให้เขาต้องมาเผชิญหน้ากับตี้ที่อยู่กันมาอย่างยาวนานอย่างตี้ของหมีเดือดนะครับผมอย่างสดจี้เนี่ยที่มีสกอร์ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับผมต้องมาบวกกันเนี่ยอย่างหมีเงินนะครับผมไอยูกับคาดี้นะครับแต่เขาเนี่ยเป็นมือที่3ที่ขอแค่ยิงคนละนัดแล้วเก็บ3 kill แล้วเป็นที่1เลยฮะ สุดจริงครับผมสำหรับซันโซฮะ MVP ไปครับผมเกมนี้แพ้ราบคาบยับแบบไหนรู้ไหม ยับ กูเจอสำนักหมีกูจะซ้ำศพให้เผาเลย
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักทีก็รอมา
แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู